ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบริษัท IWRM และก็การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งได้ร่วมแรงร่วมใจ ประสานความร่วมมือระหว่างกันอย่างแน่นแฟ้นจนก่อให้เกิดสถานีเพิ่มแรงดันน้ำแห่งนี้เกิดขึ้นในวันนี้ เรื่องภัยแล้งเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคต่อการขับเคลื่อนการพัฒนา EEC พอสมควรนะครับ การที่บริษัท IWRM และกนอเนี่ยได้ร่วมมือกันก่อให้เกิดสถานีนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการที่จะสร้างความมั่นใจของนักลงทุน อีกทั้งจะสร้างความเชื่อมั่นให้ภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในเขตพื้นที่ EEC รวมถึงการสร้างความมั่นคงให้ภาคอุตสาหกรรม อันจะเป็นกลไกหลักที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญเติบโตอย่างเข้มแข็งยั่งยืนในอนาคตนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดสถานีเพิ่มแรงดันน้ำเพื่ออุตสาหกรรมบางปะกงณบัดนี้ขอบคุณครับ